สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daeng รัศมีวิถีบ้านๆจ้ามือนี้ Daeng พามาเที่ยวสกายวอล์กอีกทีหนึ่งนะคะ ที่เชียงคานจ้า ว่าจะเป็นเจ้าใดบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เชิญชมกันได้เลยจ้า เอ้า ตรงนี้คือ จุด ซื้อตั๋วบ่
ก็สิแม่นตั่ว อ้ายก็บ่รู้ บ่เคยมา นี่เด้
จุด โอ้เชิญซื้อตั๋วด้านในเพิ่นว่า โอ้ย
รับ รับเฉพาะเงินสด
ใส่บ่มีฮะ
นี่เด้
รับเฉพาะเงินสดว่าซั่นว่านี่ว่าโอเค
ก็นี่เด้ มันบวกรองเท้าแล้ว รถรับส่งบวกรองเท้า หกสิบบาท
ค่าบริการ
I must call the rest, they never come because I tell them to wait there.
ต่อคิว
I tell them to wait there. My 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 people are there.
ซื้อ ตั๋ว
I must ask them to come because I.
เอาตรงไหน ตรงนี้เหรอคะ
จุด ไปซื้อตั๋วแล้วก็แลกรองเท้ามาแล้ว แล้วก็สิไปขึ้นรถนะจ๊ะ <laughs> รองเท้า เตรียมขึ้นรถจ้ะ มาถึงด้านบนแล้วจ้า มาถึงด้านบนแล้วจ้า บุ้ยทางเขาบรรยากาศเลย ทางเข้าประตูทางเข้าเป็นซุ้มต้อนรับ คักบ่พี่น้องคักบ่ มางวดก่อนเนี่ยบ่ได้ขนาดนี้ บ่ได้อลังขนาดนี้ ตอนนี้อลังมากเลย
ประชาสัมพันธ์นี้ค่ะเราชาวท่าดินนี้นะคะกำลังในขณะนี้นะคะกำลังก่อสร้างสกายวอล์กนะคะให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยนั่งรถสองแถวนะคะกลับลงไปดูช้างมันอยู่ข้างล่างค่ะใกล้ๆกับลานจอดรถนะคะ ถ้าหากว่านะคะท่านจะพาครอบครัวของท่านนะคะ
ถึงแล้วก็ ฮอดแล้วก็
ไปดูการแสดงช้างโชว์ไปดูช้างแสนรู้ขี่ช้างให้อาหารช้างนะคะ
สกายวอล์ก
หรือว่าจะป้อนอาหารนกนะคะบัตรของท่านนั้นมีมูลค่าห้าสิบบาทเก็บไว้ก่อนนะคะนำไปเป็นส่วนลดกิจกรรมต่างๆได้
มาเบิ่งผู้ชายสิกล้าเข้าไปบ่ผู้ชาย
ค่ะแต่แลกเป็นเงินสดไม่ได้นะคะสำหรับท่านที่ซื้อแพ็กเกจวางช้างเผือกมาค่ะ มีเงินไหลนองนะคะมีทองไหลกลับคืนสู่ท่านนั้นเป็นร้อยเป็นพันเท่าค่ะ ค่ะอธิษฐานสิ่งใดไว้กับองค์พระ
呀，一个钱而已啦。
ใส่รองเท้าก่อน
要 forty five minutes I think half an hour enough already.
ก่อนเข้าไปในสกายวอล์กใส่รองเท้าก่อนนะจ้า ไปจ้ะ ไปย่างกันจ้ะ
มันมีน้ำลงมา
ไม่ต้องมองล่างมองบนอย่างเดียว
เอามา
อย่ามองลงไปค่ะอย่ามองลงไป ไม่ขยับไม่เอาไม่ขยับใช่ใช่ใช่ เอาลูกติ๊กถ่ายอีกถ่ายแม่ถ่ายเป็นลม พื้นแล้วอ่ะน้องไหมทำยังไงให้มันเห็นแบบไอ้นี่ข้างล่าง
สงสัยหนูสิวิ่งแล้วเนาะ
ไม่เห็นนี่
เห็น
ข้างล่างอ่ะคนนี้มาขอทำไมเนี่ย
อุ้ย
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
โอ้ acting
โอ้สนามหมดแล้ว
ด้วยความย้าน
เห็นมีคนย่าน
อืมให้จับแน่ให้บายแน่โอ้ยย้าน โอ้โห สุดยอดเลย
ฝั่งนู้นลาวประเทศลาว
สุดยอดเลยจ้ะ ผ่านไปได้นี่สุดยอดสุดเก่งได้นี่นะ ไอ้คุ้มแปดสิบบาทบ่
เอาเนี่ยลองถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยตรงนี้สวย
ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ นะคะสำหรับผู้ที่ติดตามชมสกายวอล์กนะคะมื้อนี้เชียงคานของเราจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ Daeng รัศมีวิถีบ้านๆนำในเด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ